เปิดโพสต์เบลล่าหลังเห็นเรตติ้งพรหมลิขิต เอฟ สอง ทะยานแซงวันแรก feedback ตอบรับดีเกินคาดนางเอกคนสวยเบลล่ารานีเห็นแล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งสำหรับละคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เอฟ สอง ภาคต่อจากเรื่องบุพเพสันนิวาส ซึ่งเรื่องนี้สาวเบลล่าควบสองบทบาททั้งพุดตานและแม่นายการะเกด เกศสุรางล่าสุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เอฟ สอง เรตติ้งมาแรงต่อเนื่องทั่วประเทศทะยาน หกจุดแปด ในขณะที่ยอดดูสดออนไลน์ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน ด้านสาวเบลล่าเห็นตัวเลขเรตติ้งแล้ว ก็ได้มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆด้วยว่า ขอบคุณสำหรับเรตติ้ง หกจุดแปด นะคะ คุณหญิงสัญญาว่าจะมอบความบันเทิงให้ทุกคนไปเรื่อยๆจนจบเลยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เอฟ สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิตปลอรูปสุดท้ายรู้เลยนะว่าทำอะไรอยู่พี่ผินพี่แย้ม